สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ อาตอนนี้ครับทางช่องเฮาครับได้เดินทางมา ครับถึงวัดปูหาเจ็ดแปดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากปูโทรตามนะครับ โทรตามด่วน ว่าแนวทางตัวเลขครับ อ่านำตาเทียนขันน้ำมนต์ครับที่ เอฟ ซี ล่อค่อยหลายนะครับ กะโทรตามทางแอดมานะครับและกะทีมงานนะครับ ตอนนี้ทางแอดก็ได้มาถึงวัดภูหาเจ็ดแปดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อมาตามตัวเลขแนวทางครับขันน้ำมนต์น้ำตาเทียน แล้วก็มาสองงวดแล้วครับ แตกอยู่ในขันน้ำมนต์นะครับสองงวดติดแล้วสามงวดติดแล้วนะครับพี่ซี่แล้วก็มาเบิงครับอ่าน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ของปูหาเจ็ดแปดประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ ว่าแนวทางตัวเลขขันน้ำมนต์ปูสิเดินทางไปทิศทางใด เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปกราบนมัสการ ครับหลวงปู่นำกันเลยครับ
กรารนมัสการค่ะ
กราบนมัสการคร
อ่าอ่า
กราบ
ับ
กราบ
เจริญพรเจริญ
นมัสการครับ
นมัสการปู
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
ค่ะ ฝนก็ตกดีเด้อพี่น้องมีเสียงฝนเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเนาะ
มาทางกลางสายฝนครับมื้อนี้
ค่ะเพราะว่าพายุเข้าพี่น้องก็สิรอให้ฝนหยุดไปเลยสิก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพายุเข้าฮอดวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
เอาครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดรอขันน้ำมนต์ปู่ครับ ปู่เฮ็ดแล้วล่ะเด้อครับมื้อวันพระ มื้อวานนี่ครับที่ผ่านมา
ครับ
รอติดตามครับผมอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ มีเลขขันน้ำมนต์ครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี พร้อมครับมื้อนี้ รอเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ ตัวเลขแนวทางของ ปู่ห้าเจ็ดแปดครับ ประจำงวดวันที่
นี่ชื่อบัญชี
หนึ่ง กันยายนหกห้าเฮาครับ
ค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะนี่เป็นหมายเลขบัญชีปูนะคะ ผู้ใดอยากร่วมนะคะสร้างกุฏินะคะ เนาะน้ำปูนะคะ ที่ปูว่านะคะ วันนั้นนะคะ ปูว่าเหลือค่าสร้างหมื่นหานะคะเนอกแต่ว่าค่าอุปกรณ์ของปูก็มีครบแล้วนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งอันนี้
ครับ
ซื้อเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีปู่เนาะครับเนาะผู้ใดที่ถามกันเข้ามาครับ เบิ่งคลิปดีๆเด้อครับนี่เด้อ
ค่ะ เอาเอาค่ะมาเบิ่งแนวทางน้ำกันค่ะ
เบอร์นั่นเบอร์เก้าใส่บ่ได้เด้อ
ค่ะ
ครับ
ไล่ไล่อันนี้
ไล่ไหมไล่ไหมไล่ไหม
สองเบอร์เลยบอกปู
เออสองเบอร์น่ะมันเต็มแล้ว
อ๋อ
เอา
ถ้าเขา
อันนี้ไล่
ครับเบอร์
มากับบ่เห็น
ไล่ไล่เบอร์ไล่ปูนะคะ
เบอร์โทรปู่ครับสองเบอร์ครับ
ถ้าเขามากับบ่เห็นหรอกมันเต็มแล้ว
ครับ
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอครับ เบอร์โทรปู่ครับ
ไล่ไหม
ค่ะ เอาไล่ไหมนะคะ อันเก่าหนักเต็มแล้วเนาะค่ะเนาะ มาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
มาควบล่างเนี่ยข้างใต้เหรอ
อ๋อ
ค่ะ
ที่ตัว
เอาครับ ตัวเลขแนวทางของปู่
เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นชุดเลขดับเราเห็นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาครบล่างนะคะ พี่น้อง มาครบล่างเขาก็เลยเบิ่งไปแล้วนะคะ
ครับในคลิปก่อนๆครับ
ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นชุด
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อันอันนี้ไฮตะบนแม่นบ่ปู
แต่บนมิตรบนอัน
อ๋
บน
นี้ล่าง
อ
ชุดบนชุดล่างครับผม
ค่ะ บนไฮมาสามคู่พี่น้องเจ็ดสามเก้าสามห้าสามนะคะ บนเจ็ดสามเก้าสามห้าสามเนาะค่ะเนาะ
แคปหน้าจอนั้น แคปหน้าจอ
เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ
ครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนเด้อครับ
เลขอยู่นี่มันเด่น เด่นบนสุหาง
ค่ะปู
ครับ
เด่นเด่นเท่านี้เนาะเด่นเนาะ
ครับครับ
เลขเด่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ เออ ค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ปูขันน้ำมนต์เนี่ยปู
เอาครับ มารอเบิ่งนำกันครับผม
ขันน้ำมนต์เด่นปูที่ยิ่งให้
สำหรับตัวเลขแนวทางขันน้ำมนต์ครับผม
ค่ะ
สามอยู่หลักหน่วยเนาะ
สามอยู่หลักหน่วยครับ
ค่ะปู
ฟังดีๆครับผม
อ่า
ยิงสามให้ที่หลักหน่วยนะคะ
จับดีๆขันน้ำมนต์นั่นน่ะ
ครับนี่
ค่ะ
เอฟ ซี ล่อควายลายครับน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ของปูนะครับ สี่งวดติดเลยนี่เนาะปูเนาะขันน้ำมนต์เนาะ
เออ ห้วยมันหลายงวดแล้วนี่
ครับ
ศูนย์เจ็ดก็เข้าบนแปดศูนย์เจ็ดก็เข้าบน
แม่นครับ
มาเนี่ยหนึ่งเจ็ดก็เข้าบน
ครับ
ศูนย์ห้าก็เข้าบนเก้าสี่ก็เข้าบน
ครับ
ว่าหันไม่ยังล่ะ ดูขันน้ำมนต์
แปดสามห้าแปดสามเข้าสามโต
ห้าแปดสามเข้าสามตัวครับ
เต็มเต็มเลยเออ
ค่ะ
เขาจะบนขันน้ำมนต์เขาจะบนขอแต่ว่าจับหลักหน่วยให้มันดีๆ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ
อันนี้งวดเก้านี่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 ว่างหันน่ะ
อันนี้เป็นของงวดก่อนครับผมนี่
ค่ะ
ห้าแปดสาม
ครับ เป็นของงวด วันที่สิบหกสิงหาครับ
ครับอันนี้เป็นงวดวันที่สิบหกสิงหา
เพราะหันกระเต็มสามหลักหน่วยมันว่าล่ะ
ครับ
มานี่ก็สามอีกมานี่
เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะผู้ใดที่รอนะคะเนาะ
โอ้ดีแล้วนี่อยู่ดีละ
ครับ
สามหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
สามหลักหน่วยบน
ครับผม
ตรงกันเนาะปูกับเลขปูนี่เนาะ
อ่านำนี้เท่านั้น
ปูจับออกมาแล้ว
ประกบแล้วตีออกจากขันน้ำมนต์
ค่ะ ตีออกจากขันน้ำมนต์พร้อมพี่น้อง
เอา กลับ
ว่างลงเอามันจังลายนอน เอาเดี๋ยวจังสีนะคะ ให้ปูส่งให้อีกนะพี่น้องเนาะจังสีคืนตัวเลขให้แบบชัดเจนนะคะ เดี๋ยวรอให้ปูส่งเขา
ครับ
แต่เก้าเลขปูเคยเตะก้นเด้
นะคะในไลน์ให้นะ
ครับ
อืม
มันบ่ออกมันออกน้ำก้นเคยบ่เคยเป็นหลายเที่ยอยู่เนาะเจ็ด
ครับแม่นครับ
ค่ะแมนแมน
สามบ่ออกว่าขนาด
ครับ
ค่ะ
อย่าเผลองวดนี้ละ
อาจสิออกงวดนี้เนาะปูเนาะ
ว้ายออกแปดสามแล้วบ่ออกเก้าสามออกเจ็ดสามก็ได้เด้
ครับแม่น
ค่ะ
งวดนั้นออกที่แปดแล้วออกที่เก้าออกที่เจ็ดอยู่นี่เห็นบ่ท่าน
ครับปู ครับ
ค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะฝันดีบ่ค่ะ ปูฝันดีบ่
งวดนี้พวกมันใจเลขสิบสองสามเป็นสามสิบหก สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดเลขออกแปดสาม
อืม ครับ
ครับ
มันเฉียวใกล้ๆกันเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ออกไกลคุยคูณเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผม
เก้าสี่นี่
มาตั้งแต่น้องเนี่ย
สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด
สองสามโมง
นี่ สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด
ครับ
มันก็เลยออกแปดสาม
ครับ
นั่นมานี่แปดสามนี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกมาออกน้ำกันเนี่ย
ครับปู
มานี่เลขที่เจอมันจะไปมานี่งวดก็กับห้าเก้าสี่ ได้สามได้สี่สามกับสี่มาตัวหนึ่ง
ครับ
มันก็ออกแปดสาม มานี่ออกแปดสาม ห้าแปดสาม ได้หนึ่งได้สาม
ได้การเลยพอได้การเลย
นั่น เลขยั่งสามคือเก่าเนี่ย สองตัวไปตัวนี่
ครับ
สองตัวไปตัวสามยัง
ยั่งสาม
ค่ะ
มันสิบ่ออกไกล สิบสองสามเป็นสามสิบหกสามกับหกบ่ออก
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันจะเป็นมันจะเป็น
สามเจ็ด
เจ็ดสามมันเป็นสามเจ็ดเจ็ดสาม
บ่
โอ
มันจะเป็นคำนั้นเป็นคือเจ็ด
้ เพราะว่าปูให้ให้รักสามอยู่
สาม
ครับ
มานี่
อยู่หลักหน่วย
สิบสองสามเป็นสามสิบหก อยู่ใกล้ๆกันก็คือ นี่ตัวหนึ่งมา
หกสองครับครับ
มานี่ นี่ตัวหนึ่งมันมีตัวนี้
ครับ
เลขคูณเนี่ยมันจะไปอยู่หนึ่ง คาดของแล้วมันมี มีเท่านี้ล่างนั่นหกสองหางเดียว
ล่างหกสองหางเดียว
นั่น โอ้บาย
อยู่ในขันน้ำมนต์มันไม่ได้มีหกสองเนี่ย
ค่ะ
ล่าง
ครับ
ขันน้ำมนต์จะเขาแต่บน
หกสอง
เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องล่างหกสองนะคะเนาะบนปูไหมาสามปู
อันปู ปูขันน้ำมนต์มาเบิ่งจักรอบในปู
ขันน้ำมนต์นี่มีแต่บนเด้อ
เป็นบนส่วนใหญ่ล่ะปู่ขันน้ำมนต์
จับดีๆอยู่หาละ
จับดีดี
สามอยู่หลังหน่วยบอกให้ยังสิพ่อ
มาสามตัว
ครับ
ค่ะ บอกคักเลยนะว่าปู
<laughs> ว่างานก็ว่าสามหลักหน่วย
ค่ะ
อยู่ในขันน้ำมนต์มันมีสามมันมีแปดสาม
ค่ะ
เรียกอยู่นี่สิเขาสามตัวเลย
ค่ะ
ครับ
สามอยู่หลักหน่วยจับดีๆฟังดีๆ
ค่ะ
สามอยู่หลักหน่วย
ตีเอากูให้สามหลักหน่วยแล้ว
ค่ะ เอา
มันจะมีอยู่เกตสามห้าสาม ศูนย์สามสี่สามเก้าสามเบิดเหรอมีเท่านี้
ครับ
อยู่นี่นะครับ บ้านใกล้ๆเพิ่น
อืม
พวกผมอยู่ซอยศิลา
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
สี่สามนี่บ่ได้เด้อ
คนนี้ผมผมว่าจะผาทอง
ค่ะ
สิบสามบวกมันถือตัดแล้วสี่สามนั่นน่ะ
ค่ะ
อาจารย์ใส่คำนี้
ดูให้จบอย่าเลื่อนผ่านเด้อครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาครับผม
ผู้ละคนก็ว่าเก้าห้าสาม หกห้าสาม
ครับ
เอฟ ซี ตีออกจากนี่
ได้ก้อนหมูเลยเนาะปูเนาะขันน้ำมนต์นี่
ว่าแต่ก่อนมูเลยทุ่มก็จะมาเรามาประท่าน
<laughs> เอาครับ เอฟ ซี ทางช่องครับผม
ค่ะ เอาได้ก่อนหมู่แต่
มาประท่าน
ผู้ใดที่
ปูว่า
มาประท่าน
ติดตามครับผม
มาฮอดแล้วปูว่าเอามาโชคดี
ทุ่มนั่น
ได้ก้อนหมูเลยครับมือนี่
เอิ้น ค่ะ เอา สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกัน
ครับผม สาธุครับปู
สาธุค่ะปู
เออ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 เอาโชคดีโชคดี
สาธุ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปูห้าเจ็ดแปดเป็นเทียนเรียบร้อยนะครับหวังว่าตัวเลขแนวทางครับ เอฟ ซี คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายนะครับเลขขันน้ำมนต์น้ำตาเทียนของปูนะครับ เดินดีมาหลายงวดติดแล้วนะครับเอาพิจารณาเอาครับ เอฟ ซี ลองจับวินกันเบิ้งนะครับมักชอบตัวใดนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ของปูห้าเจ็ดแปดนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อออกไม่ออกครับมาจากอำเภอวังสามหมอเป็นว่าพ่อ ครับมาจากอำเภอวังสามหมอครับ อ่าเพื่อมา สายบุญของปูญาติธรรมสายบุญของปูครับมาจากอำเภอวังสามหมอนะพ่อเนาะ ครับอ่ามาไกลคือกันนะพ่อเนาะ เอาครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮาครับวิไลให้โชคครับเพื่อหาคลิปดีๆฝากพี่ตอนน้องนะครับ เอาสุดท้ายนี้ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ